วัดเขาคล้ามสันติธรรมนะครับตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัด พัทลุงยกฐานะมาจากสำนักสงฆ์วัดป่าสงฆ์มาเป็นวัดปี 2558 ปัญหาที่ถามก็คือว่า พ่อแม่เนี่ยสรุปอย่างเงี้ย พ่อแม่มอบที่ดินให้วัด แต่ปรากฏว่าต่อมาแต่ยังไม่ได้โอนนะ พ่อแม่เสียชีวิต ที่ดินตรงนี้ก็มาโอนเป็นของ ลูก นะครับ ปรากฏว่า ตอนนี้เนี่ย ชื่อยังเป็นของลูกอยู่ แล้วไปหาสำนักพุทธ สำนักพุทธก็บอกว่าให้ไปฟ้องเอา แล้วก็ไปหากำนันผู้ใหญ่บ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าครอบครัวนี้พูดยาก นะครับ แล้วก็เลยมาถามว่า ตัววัดเองเนี่ยอยากจะได้รับวิสุงคามสีมา จะต้องทำยังไงวันนี้มาป่ะครับ วัดเขาคลามสันติธรรมมาไหม มาใช่ไหมครับ พระคุณเจ้าอย่างนี้นะครับ เรื่องนี้เนี่ย มีตัวอย่าง อยู่ที่ ปทุมธานี วัดแห่งหนึ่งนะฮะของมูลที่นี่แหละคือตอนหลังเราจะไม่ออกชื่อวัดหรอก เป็นวัดแห่งหนึ่งเป็นสำนักสงฆ์ ปรากฏว่าพ่อแม่เนี่ยก็มอบสถานที่ให้ตั้งวัดนั่นแหละ เสร็จแล้ว ก็โอนให้ลูก ลูกก็ขออนุญาตอย่างถูกต้องเลยขออนุญาต ผู้ว่าอะไรก็อนุญาตเสร็จ อยู่ๆลูกเนี่ย ก็เอาที่ดินเนี่ยไปขายฝากแบ่งเป็นสองแปลงแปลงหนึ่ง7 ไร่ แปลงหนึ่ง3 ไร่แปลง7 ไร่เนี่ยขายฝากแล้วก็หลุด ส่วนแปลง3 ไร่นี่ขายขาด แต่สำนักสงฆ์เนี่ยก็ยังอยู่ เหมือนกับวัดของท่านนั่นแหละ แต่นี่ขายขาดไปเลยนะ เขาก็เลยมาร้องมูลที่ทนายกองทัพธรรม ปัญหาที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าวัดเนี่ยสำนักสงฆ์แห่งนี้ยังไม่ได้เป็นนิติบุคคล เราก็เลย ร้องมูลที่ก็เลยทำเรื่องให้โดยทนายอยู่ที่ปทุมธานี ก็ ไปดำเนินการทวงถามให้ นะฮะก็คือมีโนติสไป เสร็จแล้วก็ร้องสำนักพุทธ สุดท้ายเราก็ให้เจ้าคนที่ซื้อไปเนี่ย ไปดำเนินคดีกับเจ้าของที่ข้อหาฉ้อโกง เราบอกให้ฉ้อโกง เขาก็เลยไปดำเนินคดีฉ้อโกงพอจะขึ้นศาลเนี่ย ในส่วนของที่ดิน7 ไร่เนี่ย เขาก็เลยซื้อคืนมาให้ ประมาณ รู้สึกจะ เกือบ7 ล้านนะ ประมาณนี้แหละแล้วก็คืนมา ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะฮะ ส่วนอีกที่หนึ่ง3เนี่ยเขาก็จะคืนให้เห็นบอกว่าจะคืนให้ มาถึงวัดเนี่ยครับ คืออยากให้ พระคุณเจ้าเนี่ยเข้าไปในเพจมูลนิธิทนายกองทัพธรรมนะ แล้วก็จะมีเงื่อนไขในการร้องเรียน อยู่1 2 3ท่านจะต้องทำหนังสือร้องเรียนมาที่มูลนิธิทนายกองทัพธรรม เล่าประวัติอย่างเงี้ยครับแล้วก็บอกเลขโฉนดมาให้ด้วย แล้วก็ นั่นมันจะมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง ว่าท่านจะต้องบอกได้ว่าไปหาสำนักพุทธแล้วไปหาเจ้าคณะผู้ปกครองแล้ว เขาบอกว่าให้เราไปดำเนินคดีเอง ต้องเขียนด้วยนะแล้วก็ท่านต้องเขียนเงื่อนไขด้วยว่า ขอรับรองว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเป็นความจริง ถ้าไม่จริงสามารถให้มูลนิธิเปิดเผยต่อสาธารณชนและดำเนินคดีได้ทั้งทางแพ่งและอาญา ถ้าไม่จริงนะ ฮะแล้วส่งมาเดี๋ยวเราจะจัดการให้ ผมบอกว่าที่ธรณีสงฆ์ทุกแปลงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ถ้าเป็นแล้วก็เป็นเลย ถ้าหากว่าจะเอาที่ธรณีสงฆ์ไปเนี่ย ถ้าเป็นเอกชนต้องตาเป็นพระราชบัญญัติเข้ารัฐสภาแต่ถ้าเป็น หน่วยงานรัฐก็ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาเวนคืน นะครับแล้วก็เสร็จแล้วถึงจะเอาไปได้นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยไม่มีใครเอาไปได้เลย เมื่อแม่บริจาคแล้วเป็นที่สำนักสงฆ์แล้ว แม้จะยังไม่โอนที่ตรงนั้นก็เป็นที่ของวัดเป็นที่ของสำนักสงฆ์ ท่านไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจัดการให้นะครับแต่ว่าคนที่จะร้องเนี่ยก็คือสำนักพุทธ เพราะว่า เราไม่ได้เป็นนิติบุคคลอย่างที่ผมบอกมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะจัดการประสานงานให้ที่สำนักพุทธพัทลุง หลวงพ่อก็ทำหนังสือถึงมูลนิธินะ เขียนมาแล้วไปดูในเพจมูลนิธิไปจะปักหมุดไว้เลยแล้วก็เขียนมาแล้วส่งมาให้เรา มันมีทางลงทางไลน์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจัดการให้ตรงนี้จุดหนึ่งนะฮะหลวงพ่อก็จะยังมีอะไรถามไหมถามหลวงพ่อเอา
ไอ้ตรงนี้มันเป็นข้อกฎหมายครับเมื่อกี้ที่ท่านประธานเล่าก็คือว่าเป็นมาตรา34ก็คือว่าโอนไม่ได้ยกเว้นเป็นพระราชบัญญัติเป็นพระราชกฤษฎีกาแล้วอายุความต่อสู้ไม่ได้ครับเขาจะยึดไปนานเท่าไหร่ก็เอาคืนมาได้หมดครับ
เอาไอ้นั่นให้หลวงพ่อ เอาไมโครโฟนให้หลวงพ่อหน่อยดิหลวงพ่อมีอะไรถามไหมไหนๆก็มาแล้ว
ไม่ลอยครับ
ไม่ลอยครับ
แล้ว
ไอ้นี้เดี๋ยวมูลที่จัดการให้
ขอได้ แล้วคำถวายเนี่ยถวายที่ดินเนี่ยมันชัดเจนไหมถวายให้กับสงฆ์แล้วนะคุณโยม
ก็เหมือนกันแหละครับเราต้องเอามาพิสูจน์ให้ได้ว่า
เขาถวาย
มีคำถวายจริงมีกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือมีบุคคลใดก็ตาม
เขามายืนยันครับ
ก็มายืนยันครับ
ครับ
ครับหลวงพ่อ
ก็ขออนุญาตขอโอกาส พระเถระทุกๆรูปครับ
หลวงพ่อดูในเพจนะ
คื อ ที่ดินแปลงนี้ ตอนที่ เจ้าของเดิมคือพ่อเขาได้ทำหนังสือได้ทำสัญญาเอาไว้ที่สำนักพุทธแล้วว่าจะยกที่ดินแปลงนี้ให้วัด
ใช่ เหมือนกันครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมก็เล่าเหมือนกัน
จบ
เออ
ทำเหมือนกัน
เออ
อันนี้สมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์ครับ
ครับ
สมบูรณ์ไม่ต้องกลัววิธีการขั้นตอนนี่เดี๋ยวเรามีทนายอยู่ที่พัทลุงเดี๋ยวเราจัดการให้มีทนายกองทัพธรรมอยู่ที่พัทลุงเดี๋ยวเราจัดการให้
ครับ ขอบคุณครับ
ครับหลวงพ่อก็เข้าไปในเพจนะเพจมูลที่มันจะมีเงื่อนไข นะหลวงพ่อเขียนมาตามนี้นะ แล้วมาส่งถึงประธานมูลที่เดี๋ยวจัดการให้เราต้องมีหลักฐานในการที่จะไปอ้างสำนักพุทธ สำนักพุทธทำให้เราได้ครับงานนี้หลวงพ่อฟ้องไม่ได้ครับต้องให้สำนักพุทธเป็นคนดำเนินการเดี๋ยวเราจะชงเรื่องให้ครับ อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ คำถามว่าวัดที่มีที่ดินจำนวนมากแล้วเปิดโอกาสให้ผู้เช่า เขาไม่เช่าเพื่อทำสวนโดยกฎหมายแล้วมีสิทธิ์เช่าจำนวนเท่าไหร่กี่ไร่ คืออย่างนี้ครับที่ธรณีสงฆ์เนี่ย มันมีสองอย่าง อย่างแรกคือเช่าเพื่ออยู่อาศัย นะครับมันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของวัด ถ้าเป็นที่ไร่ที่นาที่สวนเนี่ย นะครับในการเช่าเนี่ย มันจะให้คนเช่า100 ตารางวา200 ตารางวามันก็ไม่ได้ใช่ไหม แต่วัดเนี่ยสามารถกำหนด ผู้เช่าได้ เพราะว่า วัดคือตามหลักกฎหมายเรื่องลักษณะการเช่าเนี่ย เราถือคุณสมบัติของผู้เช่าเป็นหลักนะ ผู้เช่า ถ้าผู้เช่า นิสัยดี ผู้เช่าไม่มีปัญหาเราถึงจะให้เช่า แต่ถ้าหากผู้เช่านิสัยไม่ดีเราก็ไม่ให้เช่า ปัญหาต่อไปที่จะเกิดขึ้นมาที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่นาหรือไม่ ถ้าเป็นที่นาก็มีพรบควบคุมการเช่านาเข้ามาเกี่ยวข้องอีก ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เช่าเนี่ยเช่าทำสวนหรือเช่าทำนาถ้าเช่าทำสวนเนี่ยตัวของวัดเองก็สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ได้โดยส่วนตัวเลยเราจะให้เขาเช่ากี่ไร่หรือไม่ให้เช่า หรือให้เช่าทั้งหมดก็ได้ครับมันแล้วแต่เราแต่ถ้าเป็นที่สำหรับพักอาศัยเนี่ยมันจะมีลิมิตอยู่ว่าคนละร้อยคนละร้อยคนละร้อยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี้มันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เรานะครับ มันอยู่ที่เราเป็นหลัก ว่าเราจะให้เช่ากี่ไร่นะครับมีอะไรถามไหมครับ มีอะไรมีเสริมไหม ครับมีอะไรถามก็ถามมาได้นะครับ อันนี้เป็นการช่วงถามปัญหาเดี๋ยวเราจะสรุปสุดท้ายจะจบ 4:30 น.นะฮะ มีอะไรถามไหมครับ หรือว่าเข้าใจกันหมดแล้วอธิบายเนี่ย พระอาจารย์ถามหน่อย แสดงว่าถ้าไม่ถามผมนี่แสดงว่า อธิบายไม่รู้เรื่องเลย
ครับก็ ขออนุญาต พระเถรานุเถระและสหสมิกทุกรูป ก็ขอเจริญพร คุณโยมทนายนะพอดี นั่ง ทั้งวันและแต่ว่า ให้อยู่ถึงช่วงนี้ก่อนจะได้ถามรู้สึกถึงจะเป็น ที่พักสงฆ์เล็กๆนะฮะแต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันเพราะว่าเอ่ยชื่อไปเดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้ พอดีอาตมาเป็นคนที่อื่นเป็นคนภาคกลางมาอยู่ที่ภาคใต้ได้ เข้าปีที่10ก็มีโอกาสดูแลรักษาเสนาสนะแห่งหนึ่ง นะในอำเภอหาดใหญ่ พอดี จะสอบถามทนายว่าอันนี้ยังไม่สอบถามเรื่องปัญหานะสอบถามเรื่องเสนาสนะซึ่งก่อนหน้านี้นั้น ได้มีชาวบ้าน นะ ได้ขอดำเนินการเรื่อง จากที่พักสงฆ์ ให้เป็นวัด ได้ดำเนินการไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็มีรู้สึกว่าจะเป็นสำนักพุทธได้เข้ามาตรวจสอบ คุณสมบัติเสนาสนะต่างๆครบถ้วนแต่ขาดตรงที่ว่าที่ดินนั้น หาเจ้าของ ที่บริจาคไม่เจอไม่พบไม่รู้อยู่ที่ไหน ประมาณนี้ทีนี้ตรงนี้เนี่ย กฎหมายณปัจจุบันหรือรัฐธรรมนูญที่แก้ไขแล้วก็ตาม เราสามารถที่จะ ขอดำเนินการ ยกขั้นตอนอย่างไรบ้าง1 2 3 4ฮะขอคำถามแรกก่อนครับ
หมายถึงว่าที่เป็นสำนักสงฆ์ใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
แล้วก็ ไม่มีหลักฐานการยกให้ใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
แล้วที่เนี่ยมีคนมาโต้แย้งสิทธิ์ไหมครับว่าเป็นที่ของเขา
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับแล้วเป็นที่ที่ประชาชนใช้ร่วมกันไหมครับ
ใช้ร่วมกันครับ
แล้วไม่มีหลักฐานทางโฉนดทางอะไรเลยใช่ไหมครับ เป็นนสลหรือเป็น ที่สคที่สปกอะไรมีไหมครับ
เท่าที่สอบถามเจ้าของที่ดิน บริเวณรอบที่พักสงฆ์นะฮะ
ครับ
มีโฉนดทั้งหมดเลย โฉนดกับถนนสาธารณะ
ครับ
ถนนสาธารณะนั้นอยู่ด้านหน้าของที่พักสงฆ์ ส่วนอีก3ด้านที่เป็นตัวยูนั้น เป็น สวนยางและเป็นที่ดินที่มีเจ้าของที่มีโฉนดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ปัญหาของท่านก็คือไม่มีเอกสารสิทธิ์
ครับถูกต้องครับ
อย่างนั้นต้องไปถามที่ไปดูแผนที่ภาษีของอบตครับอยู่ในพื้นที่อบตหรือเทศบาลครับ
เทศบาลครับ
เทศบาลเขาจะมีแผนที่ชนิดหนึ่งเรียกว่าแผนที่ภาษีครับ แผนที่ภาษีเขาจะระบุเลยว่าที่ตรงไหนเป็นที่เอกชนโฉนดเท่าไหร่อะไรไงเพราะเก็บภาษีไงครับ เป็นที่เกษตรกรรมที่อะไรต้องไปเช็คเบื้องต้นก่อนทีเนี้ยถ้าเช็คแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่ที่นสลเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัย
ที่ภบท5
ก็ได้เป็นภาษีดอกหญ้าบำรุงท้องที่
ภาษีบำรุงท้องที่ ไปดูได้ครับ
ถ้าเป็นที่แบบนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูว่ามันเป็นที่สปก.ไหมมันเป็นที่ของหลวงของอะไรไหมถ้าไม่ใช่ซะแล้วเนี่ยปัญหาเดียวที่จะพิจารณาก็คือว่าเป็นที่ที่มีคนยกให้มาก่อนครับ ก็ต้องไปหาถามผู้ใหญ่บ้านกำนัน ว่าใครเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่มีเอกสารในการ ยืนยันว่าที่เป็นอะไรเนี่ย ไม่สามารถขอเป็นวัดเป็นอะไรได้เลยครับ กี่ไร่ครับท่าน
ประมาณ8ไร่ครับ
8 ไร่นี่ขอเป็นวัดได้ทุกวันนี้ก็
โอ้เยอะเหมือนกัน
2-3 ไร่ก็ได้แล้วเนี่ยครับกฎหมายใหม่ ขอได้เลย
ครับผม
แต่ว่าต้องไม่เป็นที่หนึ่งต้องไม่เป็นที่พวกสปก.ถ้าสปก.ต้องไปขอเขาที่ป่าไม้ที่ประโยชน์ ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันที่นสลไม่ได้เขาจะตีตกเลยครับ แต่ท่านลองไปหาดูไปถามอบต.เทศบาลเขาจะรู้ครับว่าเป็นที่อะไร
ท่านไปถามอบตยังครับ
อะไรนะครับ
ไปถามอบตยังครับ
ยังไม่ได้ไปถามครับ
อย่างต้องไปถามว่าที่ตรงนี้มันคืออะไรถ้าถามแล้วอบต.ไม่มี ให้ไปดูสำนักงานที่ดินเขตให้เขาดูระวังแผนที่ครับเขาจะรู้เลยว่าที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ของใคร
ระวัง
จะมี
มันจะมีระวางแผ่นใหญ่อะครับ แล้วเขาจะบอกว่าเลขตรงนี้อาจจะมีโฉนดก็ได้
ครับได้
อาจจะเป็นโฉนดก็ได้
ไปดูระวางชั้น2ครับของกรมที่ดินสำนักงานที่ดินจังหวัด
ครับ ครับ ได้มายังไงครับท่านเมื่อกี้ผมฟังไม่ชัด
คืออาตมาเนี่ยเป็นรุ่นที่ 3รุ่น1รุ่น2เนี่ยก็หลายสิบปี
ครับ
แล้วมีอะไรอยู่ในพื้นที่บ้างครับ
แล้ว ก็มีศาลาบำเพ็ญก็คือ
โอ้สร้าง
ที่ตั้งศพนะศาลาตั้งศพแล้วก็มีเมรุเผาศพ
โอ้
แล้วก็มีศาลาโรงครัวมีห้องน้ำมีกุฏิก็ครบนะ5หลัง
แต่ที่ผมกลัวคืออะไรรู้ไหมกลัวมันจะเป็นที่ป่าช้าเก่า
ไม่ต้องกลัวครับท่าน
ไม่มี
คือไปเป็นป่าช้าครับ
ไม่คืออย่างนี้ที่กำลังพูดคืออย่างนี้ ถ้าเป็นที่ป่าช้าส่วนกลางของหมู่บ้านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นที่ที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน
กัน
ตั้งวัดไม่ได้
โอ้ครับครับ
นั่นแหละคือปัญหา
ก็คือชื่อเดิมก็คือชื่อเดิม
ใช่ไหมครับพระเดชพระคุณครับ
ก็คือขึ้นต้นด้วย
ป่าช้าหมู่บ้านน่ะ
ป่าช้าแล้วก็ตึด
ผมกลัวว่าจะเป็นที่ที่ตั้งวัดไม่ได้ท่าน เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยทางภาคเหนือทางภาคอีสาน ภาคใต้ก็มีนะครับเหนืออีสานเนี่ยเขาจะไม่เผาในวัดเขาจะมีป่าช้าที่เป็นที่หลังหมู่บ้าน เขาจะตั้งเมรุเลยครับแล้วมีศาลาสวดใครจะใช้ก็ไปเปิดใครไปใช้ก็ไปเปิดแล้วก็ปิดไม่มีรั้วรอบขอบชิด เขาเรียกว่าเป็นที่ที่ประชาชนใช้ร่วมกัน ถือว่าเป็นที่นสลหรือเป็นที่ที่เป็นที่สาธารณะ
ครับ
ไม่สามารถครอบครองได้แต่ท่านอยู่เขาอาจจะไม่ไล่ไงเพราะว่าดีกว่าไม่มีพระอยู่กลัวผี อยู่ก็อบอุ่นใช่ไหมครับแล้วอยู่มานานเขาก็ไม่ได้ไล่แต่ถ้าถึงขนาดจะยกวัดเนี่ยผมกลัวว่าจะมีปัญหา ครับ
ขอสอบถามอีกนิดเดียวก็คือเรื่องเดิมนี่แหละ พอดียังไม่เข้าใจ สรุปแล้วถ้าเป็นลักษณะนั้นหมายถึงเป็นป่าช้านะเป็นลักษณะ
ครับเป็นที่สาธารณะ
นั้นเราก็เปรียบได้ว่าเป็นที่สาธารณะถูกต้องหรือไม่ครับ
เป็นที่สาธารณะเลยครับไม่ใช่เปรียบครับกฎหมายบอกว่าเป็นที่สาธารณะ
ถ้าเป็นเช่น
ที่ประชาชนใช้ร่วมกัน
ถ้าเป็นที่สาธารณะก็แสดงว่าไม่สามารถที่จะจัด
ตั้งวัดได้
ยกได้
ใช่แต่ว่าชาวบ้านเขาไม่นิมนต์ท่านออกเนื่องจากว่าดีกว่าไม่มีพระอยู่
ครับชัดเจนครับ
แต่เขาไม่ให้เป็นวัดไงฮะแต่พอเรา ไปใช้สิทธิ์บอกว่าจะตั้งเป็นวัดไม่ได้ ไม่ใช่ชาวบ้านไม่ให้นะครับชาวบ้านอาจจะไม่สนใจ แต่ สำนักพุทธสถานเขาไม่ให้สำนักพุทธเนื่องจากมหาเถรสมาคมเขาตีตกหมดเลย ท่านไม่ให้
ครับชัดเจนครับ
ครับท่านครับ
คำถามที่หนึ่งนี้ขอคำถามเดียวเดี๋ยวเวลาจะน้อย
ครับท่าน ครับท่าน
ไม่ใช่คำถามอันนี้เป็นปัญหาคำถามเรียบร้อยแล้วจบชัดเจนแล้วครับขอบคุณมากนะเจริญพรทีนี้ ปัญหามี ปัญหาหนึ่งที่ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าด้วยความที่ว่าอาตมาภาพเนี่ยไม่สบายใจ ก็คือจะเท้าฟาร์มสักนิดไม่เกิน5 นาทีนะคุณ ปัญหาก็คือว่าที่พักสงฆ์เนี่ย ได้ตั้งแต่อาตมาภาพเนี่ยได้เข้ามาดูแลนะอยู่รูปเดียวแล้วได้ทำการ ทอดกฐินนะผ่านมา 2-3 ครั้งแล้ว นะครับทีนี้การทอดกฐินเนี่ยก็จะมีได้ทุกปีได้ตังมาทุกปีแต่ด้วยจุดประสงค์ที่ว่าที่ญาติโยมเนี่ย เข้ามาสอบถามอาตมาทุกๆปี อาตมาไม่สามารถที่จะตอบได้แล้วก็ความ คิดของชาวบ้านเนี่ยที่คิด ที่เข้าใจว่าอาตมาเนี่ยเป็นผู้ดูแลเงินอะไรตรงเนี้ย ต้องรู้ว่าเงินตรงเนี้ยมันไปไหนมันไปอยู่กับใครเพราะฉะนั้นอาตมาเนี่ยก็เลยบอกว่าอาตมาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเงินไม่รู้ด้วยซ้ำเงินทั้งหมดที่ทอดกฐินได้นั้นอยู่ที่คณะกรรมการแต่เพียงผู้เดียวเป็นชุดกรรมการดูแลอยู่แต่ที่
กรรมการนี่นะ
กรรมการได้ดูแลอยู่นะกรรมการดูแลอย่างเดียวอาตมาไม่รู้เรื่องเลยว่าเงิน
<laughs> กรรมการ ครับ
รู้แค่ตัวเลขแต่ละปีว่าทอดกฐินได้เท่าไหร่แต่ทีเนี้ยปัญหาคือว่าที่เกิดขึ้นกับอาตมาเนี่ย
ครับ
ก็คือ 2-3 ปีที่ผ่านมา ชาวบ้านมาถามว่า ปีนี้ทำอะไรแล้วหรือยัง
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมทำห้องน้ำเพิ่มหรือยังทำห้องครัวเพิ่มไหมทำกุฏิเพิ่มไหม
ครับ
เบี้ยที่ทอดกฐินได้นั้น
ครับ
อาตมาตอบได้คำเดียวแบบ สั้นๆเลยว่ายังไม่ได้ทำเลยเพราะว่า อาตมา ไม่มีความสามารถที่จะไปดึงเงินตัวนั้นเข้ามาทำได้ นั่นแหละปัญหาคือตรงนี้ ท่านทนายพอจะมีข้อ ชี้แนะใช้คำว่าชี้แนะดีกว่าว่าเราจะมีข้อชี้แนะให้อาตมาเนี่ยพอที่จะไปพูดอะไรได้บ้างที่ อยากจะนำเงินนั้นมาบูรณะเสนาสนะก็
กรรมการคือใครอะครับท่าน ใครอะ เที่ยวเงินไปไม่พูดไม่ต้องออกชื่อเขาหมายถึงว่าคนกลุ่มไหนเป็นชาวบ้านเราหรือว่าเป็นผู้นำชุมชนหรือว่าเป็น
เป็นผู้นำชุมชน
อ๋อครับเป็นผู้นำชุมชนแล้วเงินเขาเข้าบัญชีหรือว่าเอาเงินสดไปครับ
เข้าบัญชี บัญชี
สำนักสงฆ์เหรอครับ
ไม่มีครับเป็นบัญชีส่วนตัว
ที่ส่วนตัว
ก็นั่นแหละคือปัญหาที่เรากำลังคุยกันอยู่ว่า พอเป็นสำนักสงฆ์พับกฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องเปิดเป็นบัญชีนิติบุคคลไงเพราะว่าสำนักสงฆ์ไม่ใช่ทีนี้ปัญหาก็คือว่า เงินน่ะไม่ได้อยู่ที่ท่านพอไม่ได้อยู่ที่ท่านน่ะชาวบ้านจะเข้าใจว่าท่านน่ะมีส่วนในการบริหารจัดการ
ถูกต้องครับ
เขาก็เลยมาถามท่าน ครับ
ที่พักสงฆ์บ้านในศรีครับ หาดใหญ่ครับ ทุ่งตำเสา
ใช่ต้องให้ท่านตอบ ให้ท่านตอบครับเรื่องนี้เพราะว่าเงิน ที่มาที่ไป
ขออนุญาต ใน ที่ท่านพูดประเด็นหลังนะประเด็นตะกี้เนี่ยที่เพิ่งจบมา คือประเด็นเรื่องเงินเรื่องทอดกฐินอะไรเนี่ยนะ คือฟังแล้วมันทำแม่งนะเนาะ คือหนึ่งท่านที่ตรงนั้นก็เป็นที่สาธารณะที่ว่าป่าช้า ก็อยู่ได้ไม่ใช่ไม่อยู่ไม่ได้ แต่อยู่ในฐานะ คือที่พักสงฆ์เนี่ยคือตรงไหนก็ได้ที่พักสงฆ์ ที่ตรงไหนก็ได้ที่เข้าไปอยู่แล้วเขามีชาวบ้านเขา ร่วมบุญหรืออะไรเนี่ยแต่ว่ามัน ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นเองก็อยู่ได้นะ แล้วที่ท่านบอกว่า 2-3 ปีนี่ทอดกฐินเนี่ย จะอยู่รูปเดียว แต่ที่พักสงฆ์ นะท่าน คือที่บอกทนายความตะกี้บอกว่า มันเริ่มจากต้นน้ำก็ผิดมาแล้ว ไม่ถูกต้องแล้ว ทอดกฐินนี่ทอดได้ยังไงอยู่รูปเดียว นะ ทอดกฐิน เพราะนั้น และยิ่งบอกว่ามีคณะกรรมการอะไรนี้เราก็ฟังมาตั้งแต่ต้นนะ ท่านทนายอนันตชัยก็พูดชัดเจนอาตมาก็ย้ำบ่อยๆว่า กรรมการเนี่ย วัดทุกวัดเนี่ยจะตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ไม่มีกฎหมาย ไม่มีกฎหมายรับรอง นะ ตั้งก็ได้แต่ ไม่ตั้งก็ไม่ได้ผิดกฎหมายยกเว้นไวยาวัจกรอย่างเดียว ที่ต้องตั้ง เพราะนั้น ที่ว่ามาเนี่ยแล้วก็ บัญชีอะไรก็เห็นไหม คือบัญชีผู้ดูแลผู้ดูแลบัญชีของที่พักสงฆ์นะก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นแหละนะก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วทีนี้ท่านมา ก็นี่เพิ่งรู้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวต้องไปดูหน่อย นะ เดี๋ยวจะค่อย ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าคณะตำบลนะทุ่งตำเสา อ่ะ ใครอ่ะเอาเลขา
เลขาหลวงพ่อตำบล
เลขาอยู่นะ
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ ก็ค่อยจัดการกันเองนะ
ครับกราบเรียน
ก็จัดการกันเอง
พระเดชพระคุณรองเจ้าคณะจังหวัดครับท่านต้องเข้าไปดูครับเพราะว่ามันมีเรื่องเงินเรื่องกฐินเพราะกฐินปกติอยู่รูปเดียวรับไม่ได้
โอเค ครับครับ
ครับรับไม่ได้แล้วมันมีข้อโต้แย้งอยู่ครับ
ใช่ ครับครับ
โอเค
ครับเดี๋ยวหลวงพ่อรองจังหวัดท่านเข้าไปประสานกับทางตำบลแล้วก็เข้าไปดูครับผม อ่า อืม อ๋อครับ ครับ เรื่องเงิน
ครับมีอะไรจะถามอีกไหมครับท่านครับ เหลืออีกประมาณ10 นาที พอสมควรเวลาพี่เชียร์ลงมีอะไรไหมครับ ไม่มีแล้วนะ ก็ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะกราบเรียน พระเดชพระคุณทั้งหลายนะครับว่า ถ้าหากว่าท่านมีปัญหา ก็ ให้เข้าไปในเพจมูลนิธิทนายกองทัพธรรม เพจมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยจะมีเงื่อนไขในการร้องเรียน ว่ามีอะไรบ้างอยู่ในนั้นแหละครับและท่านทำหนังสือมาหาเรา แต่ต้องเป็นเรื่องของคณะสงฆ์เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเช่น ท่าน ไปหมิ่นประมาทหรือไปด่าลงเพจเฟซบุ๊กเรื่องส่วนตัวเราไม่ทำนะ เพราะเราเป็นคณะบุคคล ทำเรื่องของ ส่วนรวม ถ้าหากว่าท่านถูกดูหมิ่นดูแคลนหรืออะไรพวกนี้ท่านต้องไปหาทนาย ซึ่งเราก็ไม่ทำให้เพราะว่าเรา เป็นมูลนิธิเราทำเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเป็นหลัก นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า มูลนิธิเราเนี่ย ในการดำเนินการเนี่ย เราไม่ให้พระภิกษุเดือดร้อนนะครับ เราไม่ให้พระภิกษุสงฆ์เดือดร้อน แล้วถ้าหากว่า ปัญหาไหนที่ท่านไม่ได้จริงท่านทักมาหาเราแล้วเราจะแก้ไขปัญหาให้ปัญหามีไว้แก้ ไม่ใช่มีไว้ หมก เราจะแก้ไขให้เพราะเรามีทนายเนี่ยดูแลให้นะครับ สุดท้ายนี้ก็มหาหมีมีอะไรไหม ก็ ขอปิดการบรรยาย ถวายความรู้ นะฮะเชิญอาจารย์ครับ ถ่ายรูปครับถ่ายรูป ไม่